โอเคครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เราอยู่ในเกมจอมยุทธถังซานเช่นเคยเนาะก็อันนี้คือผมเพิ่งคิดได้จริงๆเลยนะครับว่าพอดีมี ผู้ใช้ Facebook นะครับมาส่งเทคนิคนะครับในการตีบอสโดยการ stun บอสจนกว่าบอสจะเลือดเหลือครึ่งหนึ่งนะครับจนกว่าบอสเนี่ยจะมีสถานะกัน CC ใช่ไหมเขาก็ส่งมาให้นะก็คือคุณเลมเลมนะครับเนาะผมก็เพิ่งคิดได้เอ้ยผมลืมทำคลิปนี้นี่หว่าอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคที่เขามาแชร์นะครับก็คือ อันนี้ combo ฟาร์มบอสที่ผมคิดเองนะครับก็คือบอส ยืน stun ยาวไปจนถึง 1 นาทีที่บอสได้กันสถานะหรือก็คือเลือดครึ่งนึงบอสจะกันสถานะนะครับเนาะถ้าสมมุติ ไปเหลือ 1 นาทีอย่างเงี้ยบอสจะมีเอฟเฟกต์บวก damage เพิ่มขึ้นนะครับเนาะโอกาสติดแทบ 100% ครับ ใช้ไต้มู่ไปเสียวอูโพไซซีเบนจมาศแม่ถังซาน ที่จริงมัน stun จนถึง 1 นาทีที่บอสมีการสถานะเลยครับแต่ผม อัดมาแค่นี้ แล้วก็ ตันเพราะเบนจมาศเวล100อันนี้เขาก็มาแชร์ trick นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเนาะว่าสภาพบอสจะเป็นประมาณไหนนะครับ นี่นะ เนี่ยครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับบอสคือบอสเขาจะติด stun ตลอดเวลาเห็นไหมครับเนี่ยนะเห็นไหมอันไอรูปตรงเนี้ยเนี่ยคือบอส stun นะครับนี่ แล้วก็คือไอสีเหลืองสีฟ้าสีแดงน่ะคือสถานะ ลดพลังป้องกันของ บอสนะพลังป้องกันลดพลังโจมตีแล้วก็ลดฟื้นฟูเลือดนะครับ 10% เป็นสถานะของเบนจมาศเนาะแล้วก็เห็นไหมครับ stun รัวๆนะเห็นไหมบอสอ่ะ เผื่อใครอยากลองใช้ก็เอาไปลองใช้ได้นะครับเนาะก็คือบอสจะ stun รัวๆเลยดูใหม่อีกรอบนะครับเห็นไหมเห็นไหมมันจะมีขึ้นงงๆตลอดเวลาเห็นไหมครับบอสก็จะหมุนหมุนหัวหมุนอยู่อย่างเงี้ย นะครับคือเอาไปใช้ได้นะ ผมมาคิดดูแล้วว่ะก็น่าใช้เนาะแต่ว่าข้อเสียอาจจะแบบว่า มันอาจจะเร่ง damage บอสช้านิดนึงแหละเพราะว่าในส่วนตัวแบบว่า คือตัวที่มี CC อ่ะแต่ว่าข้อด้อยของตัวที่มี CC คือมันไม่ค่อยมี damage อันนี้คือต้องเข้าใจเลยนะครับยกเว้นตู้ปอนะ <laughs> ตู้ปอนี่คือ damage แบบอลังการงานสร้างมากคือแบบโอ้โห สุดๆจริงๆนะครับเนาะก็ถ้าใครจะเอาไปใช้ก็เอาไปใช้ได้นะครับเนาะอันนี้คือการมาบอก trick เล็กๆน้อยๆนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ